ระบบ2 ใน 3คล้ายๆกับวอลเลย์แต่การแข่งขันคล้ายๆกับมวยไทย ยกละ2 นาทีพัก1 นาที การทำคู่ ต่อสู้บนเวทีถือว่าเป็นคะแนน ถ้าหล่นสองครั้งในยกนะครับจะจับแพ้นะครับ